สวัสดีครับ ผมธนกรทุดีจาก Thailandkit ดอท คอม นะครับ วันนี้จะ ขอมารีวิวตัว Smart Plug นะครับ ผมซื้อมา สอง รุ่นนะครับ Smart Plug หรือเราจะเรียกง่ายๆก็คือพวกปลั๊ก Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็ จะสามารถสั่งงานได้ทางมือถือนะครับ รุ่นที่ผมซื้อมาจะมี สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ Smart Plug ตัวนี้ก็จะบอก กระแส จะบอก โวลต์บอกแอมป์นะครับ บอก วัตต์เป็น watt hour meter นะครับ ก็ตัวนี้ก็เขาบอกเป็น Remote Control Wi-Fi Connection voice control แล้วก็ ตั้งเป็น timer นะครับ ให้ทำงานได้ตามเวลานะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้กับ Google Assistant นะครับ Amazon Alexa นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Smart Life นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันจะไม่สามารถบอกวัตต์ บอกแอมป์บอกแรงดันได้นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งเวลาการทำงานตามเวลานะครับ on off มี voice control นะครับ สั่งงานด้วยเสียง Environment Protection ตัวนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ Energy Conservation ตัวนี้ก็สั่งงาน Remote Control นะครับ ด้วยมือถือนะครับ ตัวนี้ก็สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant Amazon Alexa นะครับ ก็ที่แตกต่างตัวนี้ก็คือตัวนี้ สิบ แอมป์นะครับ แรงดันได้ตั้งแต่ ร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์ การทำงาน ที่อุณหภูมิสูงสุด ศูนย์ถึงสี่สิบ องศานะครับ ทำงานที่ Wi-Fi สองจุดสี่ จิกะเฮิรตซ์ ส่วนตัวนี้อุณหภูมิก็จะได้เยอะกว่านะครับ อุณหภูมิตัวนี้ได้ ต่ำสุดที่ลบยี่สิบนะครับ และสูงสุดที่ ห้าสิบ องศานะครับ มากกว่าตัวนี้ไป สิบ องศานะครับ Wi-Fi ก็เหมือนกันนะครับ ทำงานที่ สองจุดสี่ จิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ ใช้ใน ในบ้านนะครับ Indoor ทั้งสองตัวนี้ สิบ แอมป์นะครับ เรามาแกะกล่องกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ อ่า ลืมบอกไปครับ ตัวนี้ก็ ใช้แอป Smart Life เหมือนกันนะครับ ก็มีทั้ง App Store และ Google Play นะครับ เปิดออกมาก็จะมีคู่มือนะครับ แบบนี้นะครับ การใช้งาน ตัวนี้ปลั๊กจะเป็นรูปแบบกลมนะครับ แล้วก็มีปุ่ม power ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะปลั๊กแบนนะครับ แล้วมีรูกราวนะครับ รูกราว ตัวขั้วของปลั๊กนะครับ ค่อนข้างจะหนานะครับ ดูแข็งแรงนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมี protection นะครับ ใช้ได้ทั้งขากลมและขาแบนนะครับ มีรูสำหรับขั้วกราวนะครับ ตัวนี้ก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ เป็นแบบกดติดปล่อยดับนะครับ ขั้วก็แข็งแรงนะครับ ขั้วทั้งสองตัวนี้ ถ้าดูเทียบกันนะครับ ตัวนี้จะมีความหนามากกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็ตัวปลั๊กก็ขั้วปลั๊กก็จะบางกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีกราวเหมือนกันนะครับ การที่เลือกปลั๊กที่มีตัวกราวก็จะทำให้เสียบลงไปในเต้ารับได้แน่นมากขึ้นนะครับ ด้านล่างก็จะบอกว่าเป็น Smart Socket นะครับ ตัวนี้โมเดล ดับเบิลยู เอส ศูนย์ สอง สอง นะครับ ทนแรงดันได้ ร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ สองพันสี่ร้อย วัตต์ที่ สิบ แอมป์ ตัวนี้ก็ ร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ไม่ค่อยตรงกับกล่องเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ สิบ แอมป์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ดูจะมีน้ำหนักมากกว่าหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเบากว่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีคู่มือมาให้เหมือนกันนะครับ ก็เล่มเล็กๆนะครับ นี้ เดี๋ยวลอง install โปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า Smart Life นะครับ แล้วก็ลอง connect ปลั๊กทั้งสองตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรให้มาบ้างนะครับ ต่อไปเรามาลงซอฟต์แวร์กันนะครับ ก็ตัวนี้ใช้ iPhone นะครับ ก็ไปที่ App Store ก็ตัวนี้ถ้าใครยังไม่เคยใช้ก็ให้ลงทะเบียนนะครับ หรือใครที่เคยใช้แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีที่มีอยู่นะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเค มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องดูว่ามันเหมือนโปรแกรมที่ชื่อว่า Tuya Smart หรือเปล่านะครับ เพราะว่า Tuya Smart ผมใช้ดูกล้องนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะใช้ร่วมกับ Tuya Smart ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับ ตอนนี้เราโหลดและติดตั้ง Smart Life เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมมีปลั๊กพ่วงมาแล้วนะครับ ที่เป็นมีกราวแบบกลมนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปนะครับเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ พอเสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็สัญญาณตรงนี้นะครับก็จะกระพริบสีน้ำเงินนะครับ ตรงปุ่ม power นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีการกระพริบ กระพริบของไฟสีน้ำเงินนะครับ น่าจะรอการเชื่อมต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเปิดโปรแกรมนะครับ แล้วก็ลองเพิ่มอุปกรณ์นะครับตัวนี้เดี๋ยวลองค้นหาปลั๊กนะครับ โอเค ก็ใส่รหัสผ่านตัว Wi-Fi ที่บ้านของเรานะครับ พอใส่เรียบร้อยนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ Reset the device power on the device after it has been power power on the device after it has been power off for สิบ seconds เขาให้กดแล้วก็กดค้างนะครับที่ปุ่ม Reset ตัวนี้เขาเรียกว่าปุ่ม Reset นะครับ เดี๋ยวเราเราจะลองกดค้างดูนะครับ กดค้าง ห้า วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โปรดตรวจสอบว่าไฟแสดงสถานะกระพริบหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้กระพริบอยู่นะครับ ก็กดถัดไป ก็ตอนนี้ ติด กระพริบเร็วนะครับ อืม โอเค มัน ตัวนี้มันบอกเจอสองอันนะครับ ก็ บวกเข้าไปหมดนะครับ โอเค ก็ กดเสร็จสมบูรณ์ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Smart Plug อี แซด นะครับ ตัวนี้ชื่อ Smart Socket นะครับ ที่ผมเอามือจับเพราะว่าผมต้องการสัมผัสถึงการ on off ของรีเลย์นะครับ โอเค ต่อมาเราดูฟังก์ชันของ ตัวปลั๊กแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันทั่วไปนะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ตัวนี้ switch on โอเค ตอนนี้ผม เปิดมาที่ตัวนี้นะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ตัวรูปของปลั๊กนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ Smart Plug อี แซด ตัวนี้นะครับ ก็มีปุ่ม power on off นะครับ ตัวนี้ timer โอเค ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ มี ตั้งเวลานะครับว่าให้ทำงาน ช่วง วันไหนบ้างนะครับ select day to use smart mode นะครับ วัน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ เดี๋ยวลองตั้งเล่นๆนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ให้มันทำงานที่ เก้าโมง Save อ่า ตัวนี้ก็บอกว่า เก้าโมงให้ switch on นะครับ ต่อไปลองเพิ่มนะครับ วัน วันจันทร์ วันจันทร์ เก้าโมง อ่า ลองวันจันทร์ เก้าโมง ตอนนี้ก็น่าจะเลือก switch off นะครับ แล้วก็กด save ก็นี่ตัวอย่างการตั้งเวลานะครับ ตัวนี้ผมให้วันอาทิตย์ เก้าโมงให้มัน on นะครับ ให้มัน on คือจ่ายไฟออกมานะครับ แล้วก็วันจันทร์ช่วง เก้าโมงเหมือนกันนะครับ ก็ให้มัน off นะครับ นี่เขาดาวก็น่าจะตั้งให้ทำงานแล้วก็หยุดไปนะครับ ตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ ว่าให้ทำงานกี่ชั่วโมง กี่นาทีนะครับ แล้วก็กด play มัน โอเค ลองลองตั้งเล่นๆดูนะครับ ตัวนี้ให้ทำงาน หนึ่ง นาทีนะครับ นี่โอเค ประมาณว่าให้ทำงาน หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็หยุดไปนะครับ เหมือนกันยกตัวอย่างการตั้งเวลาการชาร์จแบต ตั้งเวลาให้ไฟติดแล้วก็ดับไปเองนะครับ หรือประมาณการฟักไข่นะครับ ว่าให้มันตั้งเวลาไป สาม ชั่วโมงนะ แล้วก็ให้หยุดไปนะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันเด่นของมันก็จะเป็นการสั่งงานด้วยโทรศัพท์นะครับ แบบนี้นะครับ on off พวกนี้นะครับ แล้วก็มี timer นะครับ ให้ทำงานตามเวลา ก็ส่วนตัวนี้ก็ status ของ relay นะครับ ตอนนี้ off อยู่ มันก็จะขึ้น off นะครับ มันก็จะมีการจำ status ล่าสุดด้วยนะครับ อ่า ผม on นะครับ แล้วผมก็ลองไปดูซิว่า เออ มันบอก off นะครับ อืม ตัวนี้ก็มีสวิตช์ล็อกนะครับ ดูว่าช่วงไหน on ช่วงไหน off บ้างนะครับ ตอนนี้น่าจะต้องเลือกเป็น Remember last status นะครับ ลองดูสิ อ๋อ นี่เป็นการตั้งนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้โชว์ status ตอนนั้นนะครับ Light mode Light mode indicate switch on off นะครับ โอเค ก็ให้มันแสดงการ on off นะครับ ลองดูซิ ตอนนี้ on นะครับ on อ่า on ตรงนี้นะครับ ไฟปุ่ม power ตัวนี้ก็จะติดติดเป็นสีน้ำเงินค้างนะครับ เดี๋ยวผมลองกด off ดูนะครับ off อ่า ไฟตัวนี้ก็ดับนะครับ ต่อไปเราลองกด manual นะครับ ว่ามันจะสั่งงานให้มัน on ได้ไหมอ่า ตัวนี้ก็กดปุ๊บมันก็จะ on นะครับ ตัวนี้ก็แสดงสถานะเป็น on นะครับ ตอนนี้ off นะครับ ไฟก็ดับนะครับ ลองดูในมือถือว่ามันดับ มันขึ้นว่า off หรือเปล่านะครับ อ่า ตัวนี้ก็ขึ้น off นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีจุดเด่นคือสั่งงาน on off ได้นะครับ ระยะไกล ตั้งเวลา on off เป็นช่วงเวลาได้นะครับ ก็เหมือนมี timer ในตัวนะครับตัวนี้